สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive facebook.com/biglive บอกในเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้ ภารกิจพิเศษนะครับสำหรับคนที่ตามหาฟิล์มมือถือที่มีคุณภาพดีใช้ได้ แต่ว่าขอเป็น UV นะครับ ราคาอยู่ประมาณช่วง 1,500 บาท โดยเฉพาะมือถือเครื่องนี้ครับ OPPO Find X3 Pro นะครับ แน่นอนว่ามันหาฟิล์มติดนั้นค่อนข้างที่จะยากอยู่แล้วนะครับ แต่มันมียี่ห้อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปคุณไปรับชมกันว่าการติดของมันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ แล้วก็ราคาถือว่าเป็นกันเองมากครับ อันนี้ฟิล์มที่เราจะติดนะครับ นั่นคือยี่ห้อ Zeelot นะครับ ก็ มีคุณสมบัติก็หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความใสการทัชที่ดี แล้วก็ มันเป็น UV นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยยี่ห้อ Oppo เนี่ยจะหายากมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองติดกันกับยี่ห้อนี้ครับ อันนี้เมื่อเราแกะกล่องมานะครับ สิ่งแรกก็คือมันจะมีแผ่นฟิล์มนะครับ แล้วก็มีน้ำยานะครับ น้ำยาคือตัวนี้ แผ่นฟิล์ม จะเป็นแบบ อันนี้คือถ้าที่สัมผัสคือเป็นฟิล์มโค้งที่รับกับเครื่องพอดีนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์พวกเกี่ยวกับ การทำความสะอาดต่างๆเนี่ยมาให้ครบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แผ่นนะครับ clean up นะครับ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์แปะเพื่อ clean ฝุ่นออกไปนะครับ แล้วก็มีคู่มือการแปะโดยประมาณนี้นะครับ ในการแปะนะครับ ขั้นแรกก็คือลอกฟิล์มเก่าของเครื่องออกไปก่อนนะครับ เราต้องลอกแบบให้หมดนะครับ ไม่ให้เหลือเลยแม้แต่นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็คือการ clean ฝุ่นออกให้หมด ระหว่างที่ clean ฝุ่นนั้นคุณจะแปะสติกเกอร์เพื่อปิดช่องต่างๆ ก็ทำได้ จากนั้นนะครับก่อนที่คุณจะหยดน้ำยาอย่าลืมแปะสติกเกอร์ปิดฝุ่นนะครับ อันนี้คือเราแปะเรียบร้อยแล้วเราก็เลยหยดน้ำยา UV เข้าไป จากนั้นเราค่อยๆทาบกระจกนะครับ ไม่ให้กาวมันไหลไปหาปุ่มนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันมีปัญหา หลังจากนั้นก็อบมันจนกว่ามันจะแห้งนะครับ แล้วก็เอาพวก กระดาษเนี่ยมาลองไม่ให้น้ำยามันออกไป และนี่แหละครับคือผลงานหลังจากที่เราได้ทำการแปะเรียบร้อยกับกระจก Zeelot นะครับ ก็ คุณภาพออกมาใช้ได้เลยทีเดียว แต่ว่ายังไม่จบครับ เดี๋ยวเราจะมีการเปรียบเทียบกับฟิล์มปกติของเครื่อง อันนี้คือหลังจากที่เรา ทดลองการติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ ก็สังเกตว่า ตัวเครื่องฝั่งซ้ายนะครับ หน้าจอนั้นน่ะ จะ มีความสว่างที่น้อยกว่านะครับ ฝั่งขวาค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเครื่องที่ใช้ฟิล์มจาก ตัวกล่องมาเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือแปะใหม่นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจากเรื่องของสีภาพการแสดงผลเนี่ย แล้วการใช้งานจริงจะเป็นอย่างไรนะครับ ในการทดลองจริงนะครับ เราก็มี โจทย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น1นะครับ เราจะลองเล่นเกมที่มีการทัชสัมผัสนะครับ ก็มีจุดเด่นก็คือมันทัชได้ลื่นปรื๊ดเลยนะครับ ก็คือกดปุ๊บก็คือสั่งได้ตามใจตอนที่คุณได้กดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการพิมพ์นั้นก็ถือว่าสัมผัสได้ดี แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณพิมพ์ผิดหรืออะไรพวกนี้อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับนิ้วของคุณว่าขนาดใหญ่เกินไปหรือเปล่า สามารถปรับคีย์บอร์ดได้นะครับ แต่ว่าภาพรวมในการทำของฟิล์มเนี้ยมันค่อนข้างที่จะทำให้การ touching มันดีขึ้น ประมาณหนึ่ง แล้วก็ไม่มีผลกับกล้องหน้าด้วยนะครับ เพราะกล้องหน้าของมันนั้นก็ยังคงมีประสิทธิภาพที่สามารถใช้ได้ดี แล้วก็ถ่ายภาพออกมาแล้วสีไม่เพี้ยนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการโดนกุญแจหรือเหรียญขูดนั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวรับชมต่อเลยครับ อันนี้เราจะลองเอากุญแจรถนะครับ สมมุติว่าในสถานการณ์ที่เราใช้งานจริงๆอ่ะ มันก็จะมีเรื่องของการ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ขูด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 เงี้ยครับ นี่ ว่ามันจะมีรอยไหมครับ อย่างน้อยถ้าสมมติจะมีรอยก็คือต้องมีรอยแบบไม่ได้ฉกรรจ์อะไรมากมายนะครับ คือจุดประสงค์ของการติดฟิล์มเราอ่ะก็ต้องเป็นการเอามาป้องกันพวกนี้อยู่แล้วนะครับ โอเคงั้นผม ลองปิดหน้าจอดูนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไร ผมขูดประมาณนี้แหละ ครับ ตอนนี้คือเราขูดด้วยกุญแจรถไปเรียบร้อยนะครับ ก็สังเกตว่าตอนนี้คือผมยังไม่เห็นรอยเกิดขึ้นใน การใช้งาน ในเรื่องนี้นะฮะ อาจจะมีแค่เวลาเช็ดบ้างเนี่ย ในส่วนนี้ แต่ก็ถามว่าโอเคไหมก็ถือว่าโอเคนะครับ นอกจากนี้นะครับ ผมได้ทดลองในการสแกนนิ้วก็ยังคงทำได้เร็วเหมือนเดิม แล้วก็ในการใช้นำทางเนื่องจากว่าเครื่องอ่ะค่อนข้างสกปรกก็เลยเอาทิชชู่มาเช็ดก็ยังไม่มีรอยเกิดขึ้น แล้วก็ยังให้ความคมชัดในการใช้งานเกี่ยวกับ กลางวันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ เห็นไปทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการทดลองใช้งานฟิล์มยี่ห้อ Zeelot นะครับ ก็มีราคาอยู่ที่ 1,490 บาทนะครับ อาจจะดูราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง แต่ว่าคุณภาพของฟิล์มนั้นถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเนี่ยสังเกตว่ามันยังคงใสแล้วก็ไม่มีริ้วรอยเกิดขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ราคาของมันก็ประมาณนั้น แถมยังมีประกัน 90 วันนะครับ ก็คือแตกแล้วเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกฟิล์มหนึ่งที่มีประกันและคุณภาพดีใช้ได้เลยนะครับสำหรับครั้งหน้านั้นเราจะพาคุณไปทดลองฟิล์ม แล้วก็ gadget อะไรอีกก็รอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับฟิล์ม Zeelot นะครับ โดยเฉพาะมือถือ OPPO Find X3 Pro รุ่นใหม่ล่าสุด รับทันทีส่วนลด 20% นะครับ ก็สามารถไปกดโค้ดได้จากใต้คลิปนี้นะครับ แต่ต้องเป็นการแปะเองเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับคนที่ใช้มือถือรุ่นนี้และอยากได้ของฟรี นี่ครับ สามารถทำตามกติกาแบบนี้ได้เลยครับ ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ 11 เมษายนนี้ประกาศผลวันที่ 12 เมษายนเวลาเที่ยงตรงนะครับ